สวัสดีไทยแลนด์สวัสดีจิตใต้สำนึก และก็สวัสดีครับผมอาจารย์เอก krainaphong วิภพบวรวงศ์ วันนี้อาจารย์จะมาคุยกับพวกเราเรื่องของ คำว่านักสั่งจิตใต้สำนึก กับนักบำบัด จิตใต้สำนึก มันเหมือนมันแตกต่างกันอย่างไร โอเคไหมเรามาพูดกันเลยเนาะจริงๆแล้วไอ้คำว่านักสั่งจิตใต้สำนึกหรือนักบำบัดจิตใต้สำนึกเนี่ยมันมีความคล้ายคลึงกันมากเพียงแต่ว่ามันมีจุดบางจุดที่มันแตกต่างกันวันนี้อาจารย์จะมาไขข้อข้องใจตรงนี้ว่าใครคือนักสั่งจิตใครคือนักบำบัดโอเคไหมนะเรามาติดตามกันเลยเรามาเจอกันเลยนะครับเริ่มจากนักสั่งจิตก่อน นักสั่งจิตในภาษาอังกฤษเรามักจะใช้คำว่า hypnotic ก็ได้นะ hypnotic ก็ได้หรือ ใช้คำว่า hypnosis บางครั้งเราใช้คำนี้ง่ายๆนะครับ แล้วก็นักบำบัด เรามักจะใช้คำว่า hypnotherapist hypnotherapist เห็นไหมครับมันจะมีคำแตกต่างกันไปทีนี้เรามาพูดถึงนักสั่งจิตก่อน นักสั่งจิตเราพูดถึงจิตใต้สำนึกทั้งคู่เลยนะ จะเล่าไว้ให้เข้าใจว่าเราพูดถึงจิตใต้สำนึกนะไม่ใช่นักสั่งจิตสำนึกเนาะนักสั่งจิตใต้สำนึกและนักบำบัดจิตใต้สำนึกนะโอเคนะ ทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องนักสั่งจิตก่อน นักสั่งจิตเนี่ย คือใครนักสั่งจิตก็คือคนที่เรียนรู้พัฒนาเรื่องจิตใต้สำนึกนี่แหละครับขั้นตอนทุกอย่างเหมือนกันเลย1 2 3 4 5 start up จิตสำนึกจิตใต้สำนึกขึ้นสมองอะไรก็แล้วแต่ที่เราเรียนพัฒนากันมา ก็ถึงจุดจุดหนึ่ง ถึงจุดจุดหนึ่งที่ระดับขั้นสูง ที่ถึงขั้นที่เรียกว่าสั่งแบบ one way คำว่า one way คืออะไรคือการสั่งฝั่งเดียว การสั่งฝั่งเดียวคืออะไรก็คือหมายถึงว่าจะมีผู้รับคำสั่งกับผู้สั่ง มีสองฝั่งเนาะผู้รับคำสั่งกับผู้สั่งเพราะฉะนั้น ผู้รับคำสั่ง จะมีกี่คนก็ได้1คน2คน3คน4คน5คน6คน10 20หรือ100คนหรือ1,000คนในโดมในฮอลล์ใหญ่ๆเลยก็ได้ที่เป็นผู้ถูกรับคำสั่งจิต แต่นักสั่งจิตก็จะมีแค่คนเดียวเห็นไหมนะครับเพราะฉะนั้นการสั่งออกไปมันจะเป็นลักษณะของการสั่งแบบ one way คือนักสั่งจิตเขาก็ต้องสร้างสคริปต์ กำหนดขั้นตอน แล้วก็ควบคุมสถานการณ์ทั้งหมด ในการสั่งเขาต้อง control ให้ได้ว่าไม่ว่าจะ1คนถึง1,000คนหรือกี่คนก็แล้วแต่หรือแม้กระทั่งในออนไลน์ในช่องต่างๆที่ถ่ายทอดสดก็แล้วแต่ มันจะเป็นการสื่อสารทางเดียว นะเพราะฉะนั้นผู้สั่งจะเป็นผู้เซตทุกอย่างด้วยตัวเอง ทั้งหมดนะเซตหมดเลย ส่วนผู้รับคำสั่งหรือผู้รับฟังก็จะมีหน้าที่ ฟังหรือรับรู้อย่างเดียวเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นมันก็จะสามารถเอาไปใช้ทำอะไรได้บ้าง เยอะแยะมากมาย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักสั่งจิตกันทั้งนั้นแหละครับ ไม่ว่าจะฝึกอบรมไม่ว่าจะสั่งเข้า ฝึกสมาธิไม่ว่าจะเป็นการ โปรแกรมจิตร่วมกันหมู่ใหญ่ๆหรือโปรแกรมหรือสั่งจิตในลักษณะของการก่อนเรียนหรือหลังเรียน ในการฝึกอบรมต่างๆเนาะไม่ว่าจะเทคนิคไหนก็ตามเนี่ย อันนี้คือนักสั่งจิตได้ทั้งหมดเลยเพราะว่ามันเป็นวันเวย์และมันเป็น ควบคุมสถานการณ์ด้วยคนคนเดียวแล้วก็สั่งไปแบบ ในวันเวย์ทางเดียวเนาะอันนี้แหละครับแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักสั่งจิตกันได้ อันนี้แหละที่เราจะเห็นกันบ่อยๆในการพัฒนาตนเอง และหลายท่านก็เรียนเป็นนักสั่งจิตกันเยอะและนำไปใช้กันก็เยอะนักธุรกิจบางท่านก็เรียนเพื่อจะสั่งตัวเองก็เป็นนักสั่งจิตแต่สั่งให้ตัวเองก็เยอะเห็นนะครับอันนี้แหละคือนักสั่งจิต ชัดเจน ทีนี้เรามาพูดถึงนักบำบัด hypnotherapist นะครับไม่ใช่ hypnotic ไม่ hypno เนาะไม่ใช่อันนั้นเนาะเป็น hypnotherapist นักสั่งจิตใต้สำนึกเพื่อการบำบัด อันนี้ ก่อนจะเป็นนักสั่งจิตเพื่อการบำบัดจะต้องเป็นนักสั่งจิตมาก่อน มันเป็นอีกเลเวลหนึ่งเนาะมันเป็นอีกขั้นหนึ่งขึ้นมาแล้ว ไอ้คนที่จะเป็นนักบำบัดเนี่ย อันดับแรกเลยก็ต้องเป็นนักสั่งจิตอย่างที่อาจารย์บอกจะต้องสามารถทำ one way หรือสั่งจิตทางเดียวได้เป็นแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ต้องเรียนและพัฒนายกระดับการสั่งจิตขึ้นมาอยู่ในเลเวลที่เป็น two way เนาะ มันเป็น two way หมายถึงว่าจากปกติก็จะเป็น master ไอ้คำว่า master คำนี้ก็คืออะไรครับคือเป็นนักบำบัดที่สามารถ สั่ง two way ได้ two way ก็คือการโต้ตอบ อันนี้แหละครับคือการสั่งจิตเพื่อการบำบัดแบบ 100% เพราะว่ามันจะมีการเรียนรู้พัฒนาในการให้นักบำบัดเนี่ย เข้าไปสื่อสารกับผู้ถูกบำบัดเห็นไหมกับนักบำบัดสื่อสารกับผู้ถูกบำบัด และที่สำคัญมักทำเป็น one ต่อ one by one คือ1ต่อ1เป็นหลัก มักจะทำเป็น1ต่อ1เป็นหลักด้วยเหตุผลเพราะว่ามันจะต้อง two way มันจะต้องพูด โต้ตอบกัน ระหว่างนักบำบัดกับผู้ถูกบำบัด เพราะฉะนั้นการสั่ง จิต ในระดับนักบำบัดมันจึงเป็นลักษณะของการ ยกระดับขึ้นมาเป็นแบบ master คือการสั่งแบบ two way โต้ตอบซึ่งกันและกันนักบำบัดเขาก็จะมีชุดคำถามพิเศษ เพื่อ สั่ง จิตเข้าไปในส่วนของผู้รับการบำบัด และเพื่อให้ผู้รับการบำบัดสามารถพูดปมออกมาหรือสื่อสารออกมา เพื่อหาข้อมูลที่ชัดเจนเฉพาะบุคคล ค้นหาสาเหตุต้นตอหรือ สืบหาข้อมูลต่างๆในระดับจิตใต้สำนึกโดยที่นักบำบัดเขาจะมีชุดคำถามพิเศษ และผู้รับการบำบัดเขาก็จะตอบมาในลักษณะของการเหมือนกับครึ่งหลับครึ่งตื่นเหมือนกับการ เขาเรียกว่าเข้าภวังคจิตที่เราเรียกว่า trance นั่นเองมันจะเป็นลักษณะของช่วงที่มันพูดออกมาโดยไม่รู้ตัวแต่รู้ตัวหรือไม่รู้พูดออกมาได้ยังไงแบบนี้ครับซึ่งอันเนี้ยเป็นนักบำบัดแบบ 100% ซึ่งถ้า ต้องการพัฒนาศักยภาพแบบรายบุคคล การสั่งจิตแบบ one way ก็จะสู้แบบ two way แบบนักบำบัดไม่ได้หรือการแก้ไข สถานะต่างๆที่ต้องการไม่ว่าจะลบล้างลืมหรือลงโปรแกรมบวกก็ตามการเป็นนักบำบัด จะได้ผล ล้ำลึกและเห็นผลชัดเจนมากกว่าการเป็นนักสั่งจิตปกติ เห็นนะแต่แน่นอนนะครับข้อจำกัดก็มีอยู่ว่าเวลาเป็นนักบำบัดมันจะต้องทีละคนมันไม่สามารถ two way ทีละ10 20 คนหรือ100 คนได้ซึ่งโอกาสตรงนั้นน่ะมันก็ถูกจำกัดด้วยเห็นไหมจำนวนคนเช่นเดียวกันอยู่ที่ว่า บุคคลคนนั้นหรือคุณก็ตามต้องการเป็นนักสั่งจิตอย่างเดียวหรือต้องการเป็นระดับนักบำบัดด้วย เนาะอยู่ที่ว่าคุณ เอาไปใช้อะไรดีกว่า อย่างอาจารย์เนี่ยอาจารย์ก็เป็นนักสั่งจิตและเป็นนักบำบัดด้วยเพราะอะไรครับเพราะว่า บางครั้งเราไปสอนเราไม่สามารถ ทำเป็นนักบำบัดได้ใน10-20 คนเราก็ต้องเป็นนักสั่งจิตคือสั่งทางเดียว นะผลลัพธ์เกิดไหมผลลัพธ์เกิดในระดับกว้างๆเพราะว่าเราไม่สามารถเข้าไปเจาะลึกรายบุคคลได้มันเป็น one way มันเป็นทางเดียวเนาะมันก็เป็นภาพรวมใหญ่ได้ เนาะแต่ในเวลาเดียวกันอาจารย์ก็เป็นนักบำบัดเช่นเดียวกันเมื่อมีเคสเข้ามารายบุคคลซึ่งก็นั่นแหละครับ ก็ สร้าง เรื่องราวในลักษณะของการเป็นนักบำบัดในการสื่อสารแบบ two way โดยการใช้ชุดคำถามพิเศษซึ่งนักบำบัดทุกคนถ้าเป็นนักสั่งจิตจริงๆนักบำบัดจริงๆเนาะต้องเรียนระดับ master เพื่อจะรู้ว่าการเป็นนักบำบัด Hypnotherapist Master Hypnotherapist เนี่ยมันจะต้องศึกษาเรื่องการใช้คำถามพิเศษ ในการค้นหาเรื่องราวระดับจิตใต้สำนึกของผู้รับการบำบัดให้ได้รายบุคคลเท่านั้นเห็นไหมเนี่ยครับนี่คือความแตกต่างระหว่างนักสั่งจิตกับนักบำบัด ความเหมือนก็คือต้องการผลลัพธ์มีการสื่อสารกับจิตใต้สำนึกมีการนำพากระบวนการเหมือนกันมีคลื่นสมองเหมือนกันมีการ สภาวะจิตสภาวะอารมณ์เหมือนกัน นะครับระยะเวลา timing แล้วแต่ว่านักสั่งจิตหรือนักบำบัดจะออกแบบ การสั่งหรือการบำบัดแบบไหนขึ้นอยู่กับรายบุคคลโดยปกติแล้วเราก็จะสั่งประมาณ30นาทีสตาร์ทเนาะ30นาทีจนถึง อาจจะถึง3ชั่วโมงก็ได้ถ้าเป็น two way ถ้าเป็นนักบำบัดเนี่ยบางอย่างเนี่ยมันต้องใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่งถึง3ชั่วโมงเลยทีเดียว เวลาเราต้องการสั่งสู่ อนาคตหรือสั่งไปที่ past life อดีตชาติ ครึ่งชั่วโมงไม่พอต้องเป็นชั่วโมงครึ่งอัพขึ้นไปถึง3ชั่วโมงก็เป็นไปได้เพราะว่ามันต้องโต้ตอบกันมันต้องพูดคุยในระดับจิตใต้สำนึกซึ่งใช้เวลาเห็นไหมนี่นะครับอาจารย์ก็จะอธิบายให้พวกเราฟังว่าการเป็นนักสั่งจิตกับนักบำบัดเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงหน้าที่การทำงานเนี่ยมันมีความเหมือนและความแตกต่างกันยังไง แน่นอนที่สุดทุกคนเรียนรู้ได้ทุกคนพัฒนาได้ทุกคนต่อยอดได้ ทีนี้นักบำบัด ก็มีแบบหลายแบบอีก อาจารย์ก็จะบอกให้ฟังว่า ในส่วนของ Advanced ของนักบำบัดเนี่ยครับในส่วนแบบชั้นสูงสูงเลยเนี่ยนอกเหนือจาก master ของนักบำบัดแล้วเนี่ยมันก็จะมีนักบำบัดพลังงานเป็นควอนตัมก็ได้ Quantum Healing Energy Medicine ใช้พลังงานบำบัดเห็นไหมบางท่านก็เป็นนักพลังบำบัดเป็นคลื่นเสียงบำบัด Sound Therapist บางท่านก็เป็นพลังงานเรื่องStone Therapy หรือ Aroma Therapist ก็ได้ก็เป็นนักบำบัดแต่ละ เทคนิคแต่ละศาสตร์ไป แต่ในเวลาเดียวกันถ้าเวลาคุณได้เป็นนักบำบัดระดับ Hypnotherapist แล้วนะครับ Master Hypnotherapist แล้วเนี่ย คุณสามารถนำเอาไอ้ตัว Master Hypnotherapist Two Way เนี่ยนะครับที่เป็นนักบำบัดของ Hypno เนี่ย Hypnosis เนี่ย สามารถนำไปเป็นผสมผสานกับควอนตัมได้พลังงานบำบัดได้สามารถเอาไปผสมผสานกับหิน stone ได้สามารถเอาไปผสมผสานกับ sound หรือคลื่นเสียงได้สามารถเอาไปผสมผสานกับอโรมาได้ เห็นไหมเพราะนั้นไอตัวที่เป็น Master Hypnotherapist เนี่ย มันจึงเป็นตัวเขาเรียกว่าเป็นศาสตร์เชื่อมให้หลายๆศาสตร์เนี่ยอยู่รวมกันได้โดยที่เอาตัว Hypnotherapist เนี่ยเป็นตัวกลางในการเชื่อม เราจะเห็นว่านักบำบัดบางท่านสั่ง Hypnotherapist ด้วยสั่งบำบัด two way ด้วยก็หยิบขันมาหยิบคลื่นเสียงมาหยิบหินมาหยิบอโรมามาเห็นไหม อะไรแบบนี้ก็ตามอันนั้นคือเขาก็เป็น holistic หรือการองค์รวมนำมาผสมให้เกิด advance ขึ้นมาอีกซึ่งทุกศาสตร์ต้องเรียนเนาะอาจารย์บอกว่าไม่ได้แบบว่า อยากจะเป็นก็หยิบมาทำไม่ใช่ทุกศาสตร์ต้องมีองค์ความรู้เฉพาะของที่ของทางนั้นอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าคุณจะต้องเข้าใจว่าการทำงานแบบนักสั่งจิตกับนักบำบัดเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงเนาะแต่นักบำบัดเนี่ยมันก็จะแตกออกไปอีกเยอะด้วยว่าบำบัดสายไหน หรือจะเป็น holistic hypno holistic therapy ก็ได้ ผสมผสานกับเทคนิคอื่น ซึ่งช่วยในการบำบัดซึ่งให้เห็นผลเร็ว หรือเห็นผลเป็นเดี๋ยวเขาเรียกว่า ทวีคูณหรือ extra อะไรก็แล้วแต่ที่เราจะพูดกันเนาะเนี่ยครับที่องค์คือนี่คือองค์ความรู้ที่อาจารย์จะบอกคุณว่าหลายหลายหลายคนหลายท่านหลาย ๆ คนก็ยังไม่ได้เรียนเรื่องของการสั่งจิตใต้สำนึก บางท่านอาจจะสงสัยคำว่านักสั่งจิตกับนักบำบัดมันแตกต่างกันยังไง วันนี้อาจารย์ก็จะมาขยายให้ฟังนั่นแหละ อย่างที่บอกไว้นะครับในหมวดของจิตใต้สำนึกนะ ส่วนเรื่องอื่นเนี่ยถ้าวันหลังอาจารย์มีโอกาสอาจารย์ก็จะมาขยายเรื่องของนักบำบัดในเส้นทางอื่นด้วยเช่นเดียวกัน เพื่อจะได้เป็นประโยชน์กับทุกคนที่ติดตามอาจารย์ในช่องของอาจารย์ เพื่อได้รับความรู้ได้ไปพัฒนาตนเองต่อไป และเข้าใจอย่างถูกต้องในศาสตร์ของ จิตใต้สำนึก ในศาสตร์ของพลังงานบำบัด ในศาสตร์ของ therapist หลายๆหมวดเนาะและที่สำคัญที่สุดนะครับ ชีวิตคุณคุณออกแบบได้นะครับ เพราะชีวิตคุณมีคุณค่า ชีวิตคุณมีคุณค่าเมื่อมาหาอาจารย์เอก แล้วพบกันคลิปหน้าวันนี้อาจารย์ลาไปก่อน สวัสดีครับ